เออมือนี่ อุ้ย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  เก็บอย่างนี้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel มื้อนี้พาขึ้นภูอีกแล้วค่ะ หาเก็บเห็ด เพิ่นว่าเห็ดออก เห็ดดินออก กำลังดอกอ่อนๆงามๆว่าซั่น ทีมงานก็เลยมาลุยค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันค่ะ มามามา ตอนนี้ก็ถึงป่าแล้ว นี่ พู้นเขาเจ้าไปข้างหน้าแล้ว ปะดีเห็นเห็ดอันนี้ เห็ด นี่หมู่แรกแหกหมาน เห็ดกาบยาง หรือว่าเห็ดถ่านอันดำเส้นใหญ่ๆเนาะ เนี่ย เห็ดกาบยางค่ะ เห็ดอันนี้เพิ่นบอกแกงบ่แซ่บเท่าป่นว่าซั่น ป่นแซ่บกว่าว่าซั่น เห็ดกาบยาง เดี๋ยวปะดีจะเอาไปป่นค่ะ เห็ดกาบยางก่อนนี่ค่ะ สี่ห้าดอก พุ้นเด้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมดแล้ว หมดแล้ว ไปหาต่อค่ะ หาต่อ ค่ะ เจออีกค่ะ เห็ดนาแลค่ะ เห็ดกอนาแล หน้าเขียวๆเนาะ บ่แม่นนาแล เห็ดกอหน้าเขียวค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ สี่ห้าดอก นี่ หมานอีกแล้ว เห็ดกอนาแล เอ้ย เห็ดกอหน้าเขียว <laughs> บ่ค่อยเว้าชื่อเห็ดบ่ค่อยถูก จ้า มาอีก ต่อมาอีกค่ะ ต่อมาอีก ตรงนี้มาเห็นเห็ดแหม อันเห็ดกอหน้าเขียวนั่นอีกแล้ว อยู่ก้อนหินแหม เรียงกันลองซองอยู่สองดอก สองดอก เนี่ย แข็งๆเลย แข็งๆเลย เก็บสิคะ รออะไร เจออีกแล้ว เห็ดอันนี้เป็นเห็ดกอหน้าเขียวค่ะ เนี่ย เขียวคือเห็ดไข่นี่แหละ เนี่ย ได้สองดอกค่ะ แข็งๆอยู่เลย งาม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  ได้ดอกน้อยนำ อ้าว ไป <laughs> ได้เครื่องกะตาแล้ว อันนี้เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้งขาว <laughs> เห็ดผึ้งขาวขายาวๆค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เอา อันนี้ดอกหนึ่งบ่มีหมู่ค่ะ บ่มีหมู่ เห็ดนาแลบ่มีหมู่ งามๆค่ะ เซลฟี่ก่อน ทั้งนั้นละทั้งนั้นละนี่ เห็ดคา เห็ดคาก็เอา ฮะ เห็ดหนังยาย นี่อ่ะ
เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแล
เห็ดนาแล
นี่ก็จะเต็มตาแล้วจัน
พี่นะพี่นะ
เฮ็ดนาแลเด้
โอ้แมนมันคือขาวๆอ๋ออันนี้แมนอยู่
นี่เจ้าสังเกตเบิ่งนี่เฮ็ดนาแล แม่นเบิดนี่
บ่ โอ้สวยสวยสวย
ขนาดเป็นขั้นน้ำฝนเฮาคนเห็นบ่เห็นเบิดส่วนเห็นเหลี่ยมตามีปลาเป็นแปลงนี่
ไปเก็บเลย
นี่ก็เห็นสองดอกอยู่นี่ ไปก็เลยอัน เปิดไปตองขึ้น
นี่เห็ดนาแล
จากผักเนาะ
มันจะใส่ใบตองปะ
ใส่ใบตอง
อ๋อคอย เดี๋ยวก็เต็มตา เดี๋ยวก็เต็มตา
สวย
มีไผเห็นเห็ดบ่นี่ไงเห็ด เห็ดหน้าแร่แร่นี่ <laughs> เห็ดหน้าแร่แร่ ฮะ ไว้ละติไป เก็บก่อนเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะนี่หนึ่งดอก สองดอกอุ้ย อุ้ยหยาบแท้ หยาบหยาบนี่ เห็ดไอเห็ดเอียงก็เขาเจ้าเอิญเห็ดกาบยาง นี่ เห็ดกาบยาง ดำๆคือเห็ดทาน เห็ดมันปูค่ะเห็ดมันปู อุ้ยดอกใหญ่แต่ว่า เป็นแบบนี้อ่อนๆน่ะบ่แม่นแบบกรอบๆเห็ดมันปูชนิด
มันปูนุ่มๆ
อย่างอีกชนิดมันนะ ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะเป็นเวลาใกล้จะเที่ยงค่ะ11 โมงค่ะ ได้เห็ดร่วมค่ะ ได้คนละกะตา ได้เห็ดรวม กลับแล้วค่ะขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้าดีด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สูงกว่า